สวัสดีค่ะ BT Premium Auto Xenon นะคะ วันนี้มาส่งงานกับ Ford Ranger ค่ะ ลูกค้าได้ไปทำการอัปเกรดไฟหน้านะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นชุดโปรเจคเตอร์ BI-VOX 9.1 Black Edition พร้อมด้วย Ballast EMC กรอบวงแหวน LED นะคะและ Daylight Blue Running ค่ะ สตาร์ทรถค่ะ สเต็ป Daylight ทำงานนะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยววิ่ง Running นะคะ ปิดเลี้ยวค่ะ กรอบวงแหวนเป็นวงแหวน LED BM Style นะคะ ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะ โปรเจคเตอร์ทุกตัวของทางร้านเป็นไบซีนอนสูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้าตัวรถกันค่ะ ไฟสูงค่ะ เส้น cut off คมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มค่ะ ไฟสูงค่ะ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานสนใจชิ้นงานดีๆเนี่ยติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาค่ะ บริหารชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีขอบคุณค่ะ